ตอนนี้ข้อมูลของทุกคนมี Final มีเกรดนะคะ ต่อไปเราอยากนับความถี่ว่ามีคนที่ได้เกรด 2 เกรด 1 เกรด 3 เกรด 4 กี่คน พร้อมทำกราฟ เราเรียกว่าการนับความถี่ถูกต้องไหมคะ เราก็จะใช้คำสั่งที่เรียกว่า frequency เดาได้ไหมคะ frequency อยู่ไหน ใช่ อยู่ที่ analyze เราก็ไปที่ Descriptive Statistics เราก็ไปที่ frequency ค่ะ ไปก่อนได้เลยนะคะ ขอเป็นตัวแปรเกรดค่ะ อ๋อ จะลืมโอเคค่ะ เพราะจะไม่โอเค ไปเราวัดความถี่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดตัวแปรที่ชื่อว่าเกรดกัน ไปที่ frequency เราต้องการวัดใครนะคะ เอาตัวแปรเกรดเข้าไป ใส่เข้าไปในตัว variable จริงๆ ใส่ตัวอื่นด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดตัวที่มันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เพราะว่า frequency เหมาะกับการนับ ตัว mean max อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เอาก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นข้อมูลเชิงกลุ่ม แต่ว่ามันก็ทำได้กับข้อมูลที่มันเป็นสำหรับข้อมูลเชิงปริมาณนะคะขอลองเอา Final เข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่งให้อาจารย์ดูแล้วกันนะคะอันนี้จะไม่เหมือนในชีตถ้า Final เนี่ยก็จะเป็น mean กับ SD แล้วก็ min max นะคะอาจารย์เลื่อนตรงนี้ได้นะ มันมีคำสั่งอื่นๆอีก หาผลรวมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะตอนนี้ขอเป็น 2 ตัวไม่เหมือนในชีตนะคะ ในชีตจะใช้เป็นแค่เกรดตัวเดียว แล้วก็ไปที่ชาร์ตค่ะ อาจารย์อยากได้ชาร์ตอะไรสำหรับข้อมูลที่เป็นเกรดของอาจารย์ ก็มันจะให้มา 3 ชาร์ตหลักๆ ก็คือ histogram bar chart แล้วก็ pie chart นะคะลองติ๊กหมดเลยก็ได้ค่ะ ให้มันวาด histogram ให้เราด้วย วาด bar chart แล้วก็ pie chart เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วกด continue เสร็จแล้วคลิกโอเค ผลลัพธ์อยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้ใช่ไหมคะ มันมีตัวกระพริบกระพริบไฟแดงกระพริบอยู่ข้างล่างค่ะ อาจารย์ ลองเลื่อนมันมาดูค่ะ ลองกดมันมาดูอีกอัน มันจะมีอีกอันนึงที่เรียกว่า output นะคะ เจอไหมคะ ตัวมันจะจิ้วจิ๋ว เจอไหมคะ ถ้ามาตรงที่ลูกศรข้างล่างเนี่ยค่ะ มันจะมี 2 อันปรากฏอยู่ แล้วอาจารย์ก็เลือกมาตรง output มันก็จะเป็นผลลัพธ์ มันก็จะให้ผลลัพธ์นะคะ มีจำนวนอะไรเท่าไหร่บ้าง สร้างกราฟ อะไรเท่าไหร่บ้าง ข้อเสียของอันนี้ค่ะ มันแล้วแต่ default ของเครื่องอะค่ะ บางทีมันก็ใหญ่ บางทีมันก็เล็ก ถ้าเกิดอยาก Copy สมมติถ้าเป็นตารางเอาไป edit ต่อ ถ้าเรา Copy จากตรงนี้เลยค่ะ คลิกที่รูป แล้วกด Copy หรือกด Ctrl C เอาไปวางที่ไฟล์ไหนต่างๆ มันจะเป็นภาพ มันจะเป็นรูปภาพ นะคะ เดี๋ยวจะลอง Copy ตารางตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ทำแถบใช่ไหมคะอ่ะเราก็ Copy นะคะ หรือ Ctrl C เสร็จแล้วขอไปวางที่ไหนดีอ่ะไฟล์นี้แล้วกันนะคะ พอวางปุ๊บเห็นไหมคะ มันจะเป็นรูปภาพ หรือว่ากราฟชาร์ตต่างๆนะคะ bar pie chart ตัวนี้ก็ Copy Ctrl C นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่วาง ขอลองให้อาจารย์ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ อาจารย์ยังไม่ต้องทำตามก็ได้นะคะ ถ้าเรา Copy ผลลัพธ์ที่เป็นตารางนะคะ ไปไว้ในไฟล์ที่เป็น Excel มันจะให้ตารางที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ มันจะเอาไปใช้แบบปรับเปลี่ยนเลขไม่ค่อยได้ มันมีอีกหนึ่งวิธีแก้ไขค่ะ ให้เราเซฟผลลัพธ์นะคะ ตัวนี้เป็น Word ให้เรามาที่ไฟล์ แล้วไปที่ Export ค่ะ ตัว Output นะคะ ไฟล์ Export แล้วก็ ไปเลือกที่เก็บเขาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเก็บไว้ที่ไฟล์ของ ตัวนี้นะคะ อาจารย์ขอตั้งชื่อว่าเป็น Output 1 นะคะ อย่าเพิ่งกดโอเคนะคะ ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลของไฟล์เขาก่อน Info file type ค่ะ ตัวนี้ก่อน ขอถ้าจะเปิดเป็น Word ได้นะคะ ให้ใช้เป็น .odt ค่ะ Open Document เป็น .odt นะคะ เสร็จแล้วก็กด save ได้เลย แล้วลองไปที่ไฟล์ของเรานะคะเมื่อกี้เราเก็บไว้ที่ all folder ที่ชื่อว่า all PSPP นะคะ แล้วเราตั้งชื่อว่า output แล้วเราลองเปิดเขาอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นในลักษณะของตัวเลขที่ copy เอาไปทำอะไรได้ง่ายขึ้น เอาไปจัดไปตกแต่งอะไรได้ง่ายขึ้น แต่มันจะให้มาเฉพาะตารางค่ะ
มันเว็บมันที่อาจารย์ใช้ได้แบบ เนี่ย อาจารย์ต้องไปเช็คไฟล์ แล้วอาจารย์ก็ไปเลือกข้างล่างตั้งชื่อว่า อ๋อ
มันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่คือมันเหมาะกับการอ่านผล แต่ว่าพอ copy ไปวางแล้วไป edit อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยถนัดต้องเซฟเป็นไฟล์Word ก่อน จะใช้ ODT แทนค่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้งานต่อ
เริ่มต้น
แล้วก็สามารถ copy ไปทำตารางไปจัดสีจัดสรรเอาไปใช้ในการนำเสนอได้ อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ
อาจารย์ก็เนี่ย
ขอกลับไปที่ตัวโปรแกรมเหมือนเดิมนะคะ ขออีกนิดนึงนะคะ ขอ descriptive อีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเราอยากหาค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆสำหรับข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณ ให้เราไปที่ analyze ค่ะ แล้วไป descriptive แล้วก็ไป descriptive statistics ตัวนี้จะใช้กับข้อมูลที่เป็นเชิงตัวเลข ที่ต้องการวัดค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆ frequency คือเหมาะกับข้อมูลที่เป็นเชิงกลุ่มนับจำนวนว่ามีเท่าไหร่นะคะแต่ว่า descriptive เนี่ยจะเหมาะกับการสรุปข้อมูลที่เป็นแบบ ค่ากลาง ค่าเฉลี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบน ค่า min ค่า max นะคะ ขอมาที่ตรงนี้นะคะ descriptive เสร็จแล้วเราต้องการหาค่าของใคร ตัวนี้มันจิ๋วไปหน่อยนะคะอาจารย์ขยายมันได้ ใช้ลูกศรขึ้นซ้ายขวานะคะ สมมุติว่าอยากรู้คะแนนสอบครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 นะคะ ก็เอาคะแนนครั้งที่ 1 เข้าไป คะแนนครั้งที่ 2 เข้าไป แล้วเราก็ default ของเขาเขาจะให้ค่า mean ค่า SD ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุดนะคะ อยากได้ค่าอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติ๊กจากตรงนี้ได้ ถ้าไม่ติ๊กก็ใช้แค่นี้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็โอเคได้เลย แล้วผลลัพธ์มันก็จะมาซ่อนอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะอาจารย์
อ๋อ
Oops.
นี่นะคะจะเป็นตัวผลลัพธ์เขาก็จะสรุปมาว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นะคะ มีค่าเฉลี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ไปใช้ในการนำเสนอ ถ้าเกิดเป็นแบบทำรายงานเราก็คงไม่ก๊อปเป็นตารางแบบนี้เราก็ค่อยไปเปลี่ยนภาษาเอาอย่างเงี้ยนะคะ N ก็คือจำนวนข้อมูล mean ก็คือค่าเฉลี่ย SD ส่วนเบี่ยงเบน แล้วก็ค่า min ค่า max แต่ว่าทางสายสุขภาพมักจะใช้เป็น mean บวกลบ SD ใช่ไหมคะ ก็ค่อยไปเปลี่ยนเอาตัวนั้นก็ได้